ก็เกิดขึ้นก็จากเนื่องจากปัญหาครับความขัดแย้งของชาวประมงพาณิชย์นะครับในช่วงพ.ศ. สองห้าสี่เก้าครับ ทำให้ ชุมชนในชาวประมงที่นี่ต้องมารวมตัวกันเพื่อจัดตั้งกลุ่ม เมื่อพ.ศ. ห้าหนึ่งครับในช่วงนั้นก็ชื่อกลุ่มธรรมชาติครับชื่อกลุ่มประมงเรือเล็กปากของปานนะครับหลังจากนั้นก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน จดกับเกษตรอำเภอปราณบุรีครับ ชื่อวิสาหกิจชุมชนประมงเรือเล็กปากของปานนะครับ พอช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าสิบหกครับก็ได้ทางประมง มายกระดับให้เป็นเกษตรนะครับไปจดกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบครับชื่อกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพัน พ.ศ. ห้าหกครับ ก็พอได้จัดตั้งกลุ่มครับก็ได้ดำเนินการในรูปแบบการฟื้นฟูสัตว์น้ำครับก็มีการวางซังเก่าหรือปะการังเทียมครับแล้วก็มีจากการทำธนาคารปูในรูปแบบการมีส่วนร่วมของชาวประมงครับโดยที่ว่านำปูไข่นอกกระดองมาอนุบาลให้ เคลียร์ไข่แล้วเราก็ปล่อยลูกปูสู่ธรรมชาติไปครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้ มีการ เรียนรู้ครับมีนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มี ชาวบ้านต่างๆครับได้เข้ามาเครือข่ายต่างๆเขาเข้ามาเรียนรู้ด้วยจะตลอด ตลอดจน นักท่องเที่ยวครับแล้วก็การตลาดก็มีคนมาซื้อ มาไปบริโภคตลอดทั้งการตลาดการท่องเที่ยวก็ได้มีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐหลายๆหน่วยงานแล้วก็ภาคเอกชนด้วยครับเข้ามาเข้ามาสนับสนุน กิจกรรมหลักๆของกลุ่มครับที่ทำกันต่อเนื่องทุกปีครับอย่างธนาคารปูนี่แล้วก็จัดวางซังก่อซึ่งเป็นอะไรแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำครับแล้วก็จะกิจกรรมกิจกรรมเกี่ยวกับการเก็บขยะครับเก็บขยะ ประจำทุกวันพระสิ้นเดือนกลางเดือน ของของทุกเดือนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสิ่งแวดล้อมที่เราต้องดูแลเพราะว่าจะมีผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำครับปกติเราก็จะเก็บทุกวันอยู่แล้วครับที่นี่กิจกรรมตัวนี้คือว่าเราเอามาทำร่วมกับเทศบาลนะครับคือว่าและคนในชุมชนได้มาร่วมกันด้วยครับ เริ่มเริ่มก็ เริ่มด้วยวิธีความคิดของชุมชนเองครับยังไม่ได้ไปค่อยศึกษาดูงานที่ไหนก็ใช้รูปแบบของชุมชนหลังจากนั้นเราก็ มาพัฒนานี่ให้ให้มีถูกสุขอนามัยขึ้นก็จากการอบรมดูงานบ้างอะไรบ้างมาพัฒนาวิธีเดิมๆที่เคยใช้ครับ หรือไม่ อย่างเช่นวิธีการแกะปูการถนอม อาหารคือว่าความสดของปูประมาณนั้นครับเราจะต้องทำยังไงให้ปูยังมีความคงสดอาจจะใช้ ปูแบบไหนที่ว่าจะให้มีรสชาติดีอันนี้ก็คือวิถีของชุมชนอยู่แล้วครับเพราะว่าชุมชนท้องถิ่นนี้จะรู้ดีครับสัตว์น้ำชนิดไหนที่มีความ ที่เก็บได้นานที่เก็บชนิดไหนที่เราเก็บได้ไม่นานครับ ของทชครับทชนี่ก็จะได้นำ แผงโซลาร์เซลล์ครับมามาช่วยเพื่อให้ลดต้นทุน ค่าใช้จ่ายครับจากการไฟฟ้าที่เราเสียค่าไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ก็จะได้ลดทุนลงระดับหนึ่งแล้วก็ ยังเทคโนโลยีทางการเรื่องอาหารแปรรูปแล้วก็มีการ สินสุญญากาศนะครับเพื่อรักษาความสดรสชาติของอาหารไว้ครับนี่คือต้องนำเทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องครับถ้าเราทำแบบวิถีชุมชนอย่างเดียว อาหารพวกนี้ก็อาจจะเก็บไว้ไม่ได้นานครับต้องอาศัยเทคโนโลยีมาช่วยด้านนี้ครับตรงนี้ก็มีก่อนบางครั้งก็จะทำอะไรก็ต้องมาคุยกันก่อนอยู่แล้วครับ แต่ส่วนหลักๆก็จะเป็นเฉพาะคนในกลุ่มเดียวกันนะครับคนภายนอกก็ยังไม่ได้ค่อยเริ่มเข้ามาเท่าไหร่หลักๆก็เป็นในกลุ่มพอจะเริ่ม ทำอะไรกันทิ้งก็ต้องมาคุยกันว่าเราจะทำอย่างนี้กันดีไหมวัฒนาอย่างนี้ก็มาเล่ามาลักษณะคุยกันนะครับพอคุยกันไปข้างหน้าเวลาหน่วยงานมาอะไรพวกนี้เราก็สามารถนำเสนอข้อคิดตรงนี้ไปสู่หน่วยงานที่จะสนับสนุนได้ กลุ่มจดทะเบียนกับสำนักงาน สหกรณ์จังหวัดก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะมีระเบียบของสหกรณ์ มาใช้ครับก็จะมีขั้นตอน การดำเนินการนะครับหลายหลายด้านนะครับ ขั้นตอนอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาจะดำเนินการอะไรต่างๆต้องผ่านคณะกรรมการมีมติที่ประชุมก่อนนะครับก็มีการจดบันทึกการรายงานการประชุมมีการจัดทำบัญชีและบัญชีก็ มีหน่วยงานนะครับหน่วยงานของของรัฐก็จะเป็นของ สอบบัญชีสหกรณ์จังหวัดแล้วก็ส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดก็จะมาเข้าช่วยดูแลในด้านนี้อยู่ครับได้ด้วยช่วยลงบัญชีด้วยการดูแลเรื่องการรายงานการประชุมบ้างอะไรบ้างคือว่าบางครั้งวิถีชุมชนนะครับ ก็จะไม่รู้เรื่องในด้านนี้สักเท่าไหร่ก็ต้องอาศัยหน่วยงานของภาครัฐเข้ามาช่วยครับ อย่างเช่นส่งเสริมนี่ก็ จะมาช่วยในเรื่องด้านการลงบัญชีครับทาง กลุ่มก็ดูแลเรื่อง ใบเสร็จต่างๆพวกนี้ครับเพราะว่าเราไม่ไม่มีความรู้วิถีชุมชนก็ ลักษณะนี้ครับก็ต้องอาศัยหน่วยงานรัฐเข้ามาช่วย ทุกปีก็จะมีการ ปิดงบบัญชีก็ต้องอาศัยทางส่วนส่งเสริมกับ สอบบัญชีจังหวัดนะครับเข้ามาช่วยดูแลในด้านนี้ครับ
ทีนี้เรามีการกำหนดการประชุมไหมครับว่าเรามีการประชุมกัน เดือนละกี่ครั้ง
แต่เมื่อเมื่อก่อนก็เคยกำหนดนั่นแหละครับทีนี้เนื่องจากวิถีชีวิตชาวประมงนะครับมันจะไม่เป๊ะๆไปตามกำหนดไม่เหมือนกับทางราชการนะครับบางอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างกับระเบียบของของสหกรณ์นะครับเมื่อก่อนเรากำหนดเดือนละครั้งบ้างที่หลังก็มาเว้นบ้าง นั่นของคณะกรรมการณปัจจุบันนี้เราก็กำหนดใหม่แต่กำหนดการประชุมใหญ่ก็ทุกปีครับครั้งหนึ่งจะมีประชุมใหญ่หลังจากปิดบัญชีแล้วก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็จะมีประชุมใหญ่ รวมทั้งสมาชิกทั้งหมดนะครับเพื่อชี้แจงรายได้ของปีนั้นๆนะครับทุกปีกับการประชุมครับ
นั่นหมายความว่าก็มีการบันทึกการประชุม ทุกครั้ง
ครับ
อันนี้เดี๋ยวลุงเกียวต้องต้องพูดใส่ไว้นิดนึงว่ามีการบันทึกการประชุมมีการเขาเรียกนะกำหนดวัตถุประสงค์ในเรื่องที่เราจะประชุมใช่ไหมครับ
ครับ
มีการมอบหมายงานแบ่งหน้าที่กันทำในกรรมการ อันนี้ครับ เราเราทำไหมครับ
ครับตรงนี้ก็คณะกรรมการก็จะมีหน้าที่ ของของของแต่ละคนอยู่ครับยังกรรมการสิบห้า สิบเอ็ดคนนี่ครับก็จะมี เหรัญญิกมีเลขาครับแล้วก็มีรองประธานตรงนี้ครับแล้วก็จะมอบหมายหน้าที่ ให้ให้ทำกันไปครับเหรัญญิกก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องเรื่องการเงินแต่รูปแบบก็บางครั้งนั่นที่เรียนตะครู่ก็บางครั้งอาจจะมีช่วยกันนะครับช่วยกันเพราะว่าการทำงานนี่ตามเวลากันตรงไหนช่วยกันก็ช่วยแต่โดยตำแหน่งหน้าที่ก็เหรัญญิกก็ทำเรื่องการเงินเลขาก็การจดบันทึกมีการจดบันทึกครับทำรายงานเวลาประชุมแต่ละครั้งก็ ก็มี การจดบันทึกทุกครั้งครับ กลุ่มเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องผลประโยชน์นะครับตรงนี้ หลักๆของกลุ่มนี่ตั้งมาเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรครับเรายังไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจนะครับแต่เรื่อง ผลประโยชน์นี่ก็แต่ละปีบางครั้งก็กลุ่มจะมีรายได้ในด้านผู้ที่ชาวประมงบริจาคเราก็ขายผู้บริจาคเอาเงินเข้าบัญชีแล้วก็รายได้จากการผู้ที่มาใช้น้ำใช้ไฟเงินเงินเข้าบัญชีไปถ้าปีไหนกลุ่มมีรายได้ขึ้นมาก็จะมีการปันผลให้กับสมาชิกครับแต่ตอนนี้ก็ไม่มากครับเพราะเราไม่ยังยังไม่ได้ทำในด้านธุรกิจนะครับ ที่ผ่านมานี่กลุ่มเมื่อก่อนนี่ ถ้าพูดกันจริงๆแล้วก็ประชุมและคุยกันนะครับเรื่องเรื่องการเงินทุนต่างๆพวกนี้เพราะว่าเราไม่อยากเอามาเป็นภาระต้องการทรัพยากรในทะเลมากกว่าเพราะในช่วงปัจจุบันที่ผ่านมานี่ครับเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับทำให้สมาชิกในกลุ่มนี้เดือดร้อนครับแล้วก็ในกลุ่มก็มีเงินจำนวนหนึ่งนะครับก็เอามาช่วยเหลือ ชาวประมงครับที่รับได้รับความเดือดร้อนมาช่วยบรรเทาความทุกข์คือว่า ลดลดมันก็ลด ต้นทุนข้างนอกครับถ้าเราไปเอาเงินข้างนอกก็จะเจอดอก เราราคาสูงแต่เรามาเราปรับมาช่วยกันนี่คือ เราไม่คิดดอกเบี้ยมากครับ ให้ให้ชุมชนนั้นได้ได้อยู่ได้ให้ให้สอดคล้องกับความเดือดร้อนที่เกิดจากสถานการณ์โควิดนะครับ รายได้ก็จะมาจากสมาชิกกลุ่มครับจะจะเสียค่าบำรุงของค่าบำรุงกลุ่มทุกปีครับปีนึงก็คนละสองร้อยบาทในณปัจจุบันนี้ก็ได้ได้ได้ทุนเพิ่มเติมมาอีกส่วนหนึ่งครับที่มาบรรเทาความเดือดร้อนจากโควิดก็ได้จากกรมประมงครับที่ช่วยเหลือให้องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งแสนบาทก็บรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวประมงได้ไปช่วยสร้างเครื่องมือจะได้ไม่ต้องไป ใช้เงินที่ว่ามีดอกเบี้ยครับตอนนี้เราก็เอามาช่วยกันโดยที่ไม่มีไม่เสียดอกเบี้ยครับมาให้ชาวประมงได้ไปปรับปรุงเครื่องมือครับในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับครับส่วนนี้ก็ก็ส่งส่งเสริมนะครับตรงนี้แต่แต่เราไม่ได้ ได้ใช้แบบแกนบังคับครับแล้วแต่ความสมัครใจของสมาชิกครับก็วิถีชาวประมงก็ มันต้องให้เขามีความสมัครใจด้วยครับที่ออมก็มีไม่ออมก็มีส่วนหนึ่งก็จะมีระเบียบในการออมครับถ้าหากว่าใครมีวัตถุประสงค์ที่จะกู้เงินนะครับต้องมีการออมต้องไปเข้าระเบียบการกู้ยืมครับต้องมีการออมเงินด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับระเบียบการออมนี่ต้องเริ่มออมครับระเบียบของการกู้กู้เงินนี่ก็ต้องเป็นต้องเป็นสมาชิกครับแล้วก็ต้องเป็นสมาชิกอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าหกเดือนถึงจะกู้ได้แล้วก็ต้องออมอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าหกเดือนถึงถึงจะกู้เงินได้ครับและหลักหลักค้ำประกันนี่ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราก็ให้ใช้ทะเบียนเรือก็ได้เพราะว่าเรือ ทุกทุกลำมีทะเบียนนะครับถ้าใคร ไม่มีก็ให้ใช้สามคนค้ำครับแล้วก็กู้ ระยะสั้นครับปกติเขาจะใช้กันว่าหนึ่งปีแต่ที่กลุ่มนี้ก็ เอากันแบบง่ายๆครับสิบเดือนสิบเดือนนั้นดอกเบี้ยก็ พันหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ส่งเดือนละพันก็ ห้าสิบบาทครับเงินออมก็หนึ่งร้อยบาทตกหมื่นหนึ่งก็ส่งเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมเงินออมและดอกเบี้ยห้าสิบบาทนะครับ ด้านสาธารณประโยชน์ก็ทำเกี่ยวกับเครือข่ายไหนชุมชนนะครับหลายๆหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกปลูกต้นไม้หรือว่าเก็บขยะในด้านเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่ากิจกรรมประเพณีในพื้นที่ครับแล้วก็จะไปร่วมกันนะครับ กับในชุมชนนะครับ สิ่งแวดล้อมนี่ก็ หลักๆก็จะเป็นเรื่องขยะครับขยะ ขยะที่ว่าในแม่น้ำในที่จะลงสู่ทะเลนี่แหละครับก็จะดูปกติก็จะดูแลทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็ มาร่วมกับเทศบาล ในวันพระสิ้นเดือนกลางเดือนก็ร่วมกับเทศบาลด้วยครับแล้วก็เรื่องน้ำเสียตรงนี้อีกเรื่องครับตรงนี้สำคัญก็ดูแลอยู่ก็ มีเครือข่ายตรงนี้มีเครือข่ายกับศูนย์ศิรินาถราชินีครับเพราะว่าเดือนหนึ่งเวลามีประชุมเรื่องรักแม่น้ำป่าก็ต้องไปรายงานให้ทางศูนย์ศิรินาถได้ทราบครับในที่ประชุมว่าขยะมากไหมน้ำเสียไหมอะไรอย่างไรครับ ตรงนี้ก็ไปครับไปเป็นบางส่วนเพราะว่าอยู่ที่ เครื่องมือของชาวประมงครับจะ หากินเครื่องมือไม่เหมือนกันช่วงไหนใครสะดวกไปก็ไปครับยังไปปลูกป่าชายเลนในศูนย์สิรินาถบ้างหรือว่าวันสำคัญในศูนย์สิรินาถก็จะไปกันนะครับ เก็บขยะนี่ก็ โดยหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นช่วงวันพระสิ้นเดือนกลางเดือน ชาวประมงก็จะรู้ดีครับเพราะว่ามันอยู่ไหน <laughs> มันก็ข้อบังคับข้อตกลงด้วยครับว่าถ้าถ้าใครจะกู้ เงินเขากู้ไปใช้นี่ก็ต้องให้ร่วมมาเก็บขยะด้วยครับแล้วก็จะดูว่าใครมาบ้างไม่มาบ้างถ้าไม่มาเลยก็ต้องเอาเข้าสู่การพิจารณาของกรรมการก่อนจะให้เงินกู้ครับ มีมีตรงนี้อยู่ด้วยครับ หลักๆแล้วก็ หลายๆคนสมาชิกทุกคนนะครับที่ทำนี่คือตั้งใจอยากจะเห็น สร้างฐานความมั่นคงของของทรัพยากรให้ให้เกิดความยั่งยืนให้สู่ลูกสู่หลานมากกว่าครับแต่ว่าไม่ได้คาดหวังว่าจะไปมุ่งรางวัลนั่นแหละต่างๆที่ที่ที่ได้มานี่ก็ถือว่าถ้าได้มาครับหลายๆรางวัลก็ได้มาแล้วครับก็เป็น สร้างสร้างกำลังใจครับให้ให้คนให้ชาวประมงที่ได้ทำงานในตรงนี้ครับคือว่าจะได้สร้างความภูมิใจให้แก่คนที่ได้ทำงานในตรงนี้ว่าอย่างน้อยก็ได้มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานก็ก็มองอยู่ครับเราไม่เดียวดายได้เดียวดายครับ อนาคตนี่ก็ วางคิดกันไว้หลายเรื่องแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ สมทุกเรื่องหรือเปล่าครับที่เคยคุยคุยกันครับอยากจะพัฒนาตรงนี้ให้ไปสู่การท่องเที่ยวครับได้คนมา เที่ยวที่นี่ปลอดภัยทั้งเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวปลอดภัยเรื่องอาหารและก็ปลอดภัยเรื่องสถานที่พักและก็อยากสร้างอาชีพให้คนในชุมชนนี้ได้มีอาชีพในพื้นที่และจะได้ไม่ต้องไปหางานทำไกลๆบ้านนะครับ
ไพรัตน์ ขิมม่วงเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโสจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คือมีในในในหน้าที่ก็คือมี การแนะนำส่งเสริมและกำกับดูแลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ก็คือในกลุ่มเกษตรกร ทำประมงปากน้ำปราณ ก็อยู่ในการกำกับดูแล ก็คือดูแลให้เป็นไปตามระเบียบและข้อบังคับ ซึ่งทางกลุ่มเป็นคนกำหนดขึ้นมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในส่วนในเรื่องการแนะนำทางบัญชี กลุ่มเกษตรกรแห่งนี้ไม่ยังไม่มี ยังไม่มี ผู้ทำบัญชี ก็เลยต้องให้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดช่วยแนะนำส่งเสริม ในการลงบัญชี ในการปิดบัญชีก็คือกลุ่มกลุ่มเนี่ยสามารถปิดบัญชีได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือภายใน หลังจาก ปิดบัญชีได้แล้วก็สามารถที่จะประชุมใหญ่ได้ภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวัน และมีผลการดำเนินงานที่ไม่ขาดทุน ทำให้กลุ่มอยู่ในระดับดีดีมาก
สวัสดีครับ ผมอาจารย์รัชกร วชิรศิโรดม หัวหน้าสาขาวิชาการจัดการชุมชน คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยศิลปากร เมื่อพูดถึงกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณ ต้องเรียนว่าได้ทำงานร่วมกับกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณมา ร่วม หกเจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ได้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของกลุ่ม เริ่มมีในเรื่องของการบริหารงานที่เป็นระบบมากขึ้น การเข้ามามีส่วนร่วมของสมาชิก ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในแต่ละขั้นตอนเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกทั้งพื้นที่แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่ได้เปิดโอกาสให้ สมาชิกนะครับ ของกลุ่มรวมถึงสมาชิกในชุมชนได้เข้ามาใช้ประโยชน์ ได้เห็นภาพของความร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ของผู้คนโดยรอบนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชน ให้กับสถาบันการศึกษาต่างๆนะครับ ทั้งสถาบันการศึกษาในประเทศและสถาบันการศึกษาจากต่างประเทศที่มีคนเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมากนะครับ ในโอกาสที่กลุ่มจะเข้าประเมินสถาบันเกษตรกรดีเด่นประจำปีนี้นะครับ ในส่วนตัวผมที่ได้ทำงานร่วมกับกลุ่มมาก็เห็นว่ากลุ่มมีศักยภาพเพียงพอนะครับ ที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณา แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในกลไกการทำงานของกลุ่มที่ผ่านมานะครับ จะเหมาะสมกับการได้รับการพิจารณาเข้ารับรางวัลในปีนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวเจริญพรคงจื้นศิลป์ค่ะ ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพสาขาหัวหินสองค่ะ ได้เข้ามาให้ความรู้ค่ะ ทางด้านในเรื่องของการออมนะคะ ให้กับกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำปราณค่ะ หลังจากที่ดิฉันได้เข้ามานะคะ จากวันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ดิฉันได้เห็นพัฒนาการในการของกลุ่ม เกษตรกรมาเป็นอย่างมากค่ะ จากเดิมเริ่มต้นเพียง มีการแพร่พันธุ์ปูม้า ตอนนี้มีการแปรรูปต่างๆมากมายนะคะ มีการรวมตัวและก็มีการรวมตัวของกลุ่มมากขึ้นนะคะ มีการให้ความช่วยเหลือจากคนในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นรูปแบบในการพัฒนาที่เป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทางกลุ่มเกษตรกรทำประมงเลยค่ะ
สิ่งที่มูลนิธิดำเนินงานเนี่ยเรา หนึ่งในวัตถุประสงค์ที่มูลนิธิดำเนินงานนะฮะเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการ ตระหนักแล้วก็การสร้างการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะฮะ เพราะนั้นในส่วนของ พื้นที่ลุงเจือเนี่ย ก็เป็นพื้นที่ที่ เป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งนะฮะที่ทำให้เกิดการ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นระบบ นิเวศทะเลชายฝั่งนะฮะซึ่ง ในประเด็นของมูลนิธิเนี่ยที่ให้การสนับสนุนกลุ่มลุงเจือเนี่ย มูลนิธิมองมองเสมอฮะว่า เรื่องคนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ในการที่จะทำให้เกิด การอนุรักษ์หรือว่าการฟื้นฟูหรือว่าการดำรงไว้ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้มันยั่งยืน เพราะนั้นกลุ่มลุงเจือเนี่ยเป็น หนึ่งกลุ่ม ที่สามารถเป็น โมเดลหรือเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตัวอย่าง ให้กับ เครือข่ายอื่นๆได้ในฐานะของ นักอนุรักษ์ ครับในฐานะของนักอนุรักษ์ เพราะนั้นเนี่ย ในสิ่งที่มูลนิธิมองเนี่ยเราเรามองในเรื่องของ วิธีการคิดของของทางกลุ่มเองนะฮะซึ่งวิธีการคิดวิธีการคิดของกลุ่มเนี่ยมีความชัดเจน ในเรื่องของการ ดูแลแล้วก็ ร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากร หรือว่าระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งที่มันมีผลต่อวิถีชีวิตของชุมชนนะฮะอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ที่มูลนิธิมองเห็นนะครับใน ประเด็นที่สองคือมูลนิธิ มองเห็นถึง ตัวกิจกรรมนะครับที่ สอดคล้องกับวิธีคิดของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ วางซังเรื่องของการเฝ้าระวัง หรือเรื่องของการ ทำเรื่องธนาคารปูก็ตามนะครับซึ่ง ในประเด็นที่สองเนี่ย เรา เราก็มองว่ามันคือรูปธรรมที่มันเกิดขึ้นจากจากวิธีคิดใน ในในลำดับแรกที่ที่พูดไปนะฮะ ซึ่งในในส่วนของลุงเจือเนี่ย ในสองประเด็นเนี้ย มูลนิธิมองว่า เราอาจจะเป็นอีกหนึ่งภาคีเนาะ ที่จะสามารถช่วยให้ลุงเจือเนี่ยขยับ ในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ย ยกระดับไปสู่การสร้างเศรษฐกิจที่มันกลับมาที่ชุมชนด้วยในวิถีชีวิตที่มัน มันเป็น ผู้อนุรักษ์เนี่ยฮะ ก็เลยมองว่า ในสิ่งที่มูลนิธิเข้ามาสนับสนุนเนี่ย ควรที่จะต่อยอดจาก วิถีเดิมที่ที่ลุงเจือเป็นอยู่นะฮะ ให้เกิดการขยับไปสู่ในเรื่องของการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ที่มันสามารถกลับมาที่ชุมชนได้ด้วยนะครับซึ่งในประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มูลนิธิเนี่ย เข้ามาช่วยหนุนเสริมนะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าเกิด ชุมชนที่เป็น ที่มีวิถีในการอนุรักษ์อยู่แล้วเนี่ยมีระบบ การจัดการหรือมีระบบเศรษฐกิจที่ดีควบคู่ไปกับการอนุรักษ์แล้วเนี่ย เราเชื่อว่าการอนุรักษ์หรือว่าการฟื้นฟูหรือการรักษาตัวทรัพยากรทะเลชายฝั่งนั้นน่ะมันจะเกิดความมั่นคง ยั่งยืนแล้วก็สามารถส่งต่อให้ให้กับคนรุ่นต่อไปในชุมชนได้
สวัสดีครับ ผมนายพันศักดิ์เกตแก้วนะครับ เป็น รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลปากน้ำปราณนะครับ ก็ มีส่วนร่วมกับ กลุ่มเกษตรกรประมง ปากน้ำปราณนะครับก็มีส่วนร่วมกับ กลุ่มนี้ ก็ เยอะพอสมควร นะครับก็มีการ อุดหนุนให้โครงการ สังกอหรือปะการังเทียมนะครับ ที่ร่วมกับกลุ่มประมง เกษตรกรทำประมงนะครับก็ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันดีนะครับภายในกลุ่มแล้วก็มีความรักความกลมเกลียวกัน ดีนะครับแล้วก็ ล่าสุดที่เราทำกันอยู่กับกลุ่มประมงนะครับก็คือการเก็บขยะ นะครับในทุกวันพระใหญ่นะครับร่วมกับ ร่วมกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานด้วยกัน กลุ่มเนี่ยเริ่มขยายแล้วก็เป็นที่รู้จักของ ชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวรอบๆนอกที่ ให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับ การคัด ไข่ไข่ปูนะครับแล้วก็การอนุรักษ์ อนุรักษ์ทะเลในใน สัตว์น้ำในทะเลนะครับก็คือการ ทำปะการังเทียมนะครับกลุ่มได้สมควรได้รับรางวัล มีความรักความกลมเกลียวกันดีนะครับภายในกลุ่มนะครับแล้วก็ ให้ ความช่วยเหลือนะครับ ภายในกลุ่มกันดีนะครับแล้วก็ เวลาเทศบาลมีงานหรือ ขอความร่วมมืออย่างอื่นอย่างใดก็ก็ให้ความร่วมมือดีครับ
สวัสดีครับ ผมมานพ มูลสอนนะครับ ประมงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ ได้นำเสนอมาตั้งแต่เบื้องต้นนะฮะที่ทำให้ ชุมชนประมงบ้านปากน้ำปราณโดยเฉพาะ กลุ่มที่เป็นตัวนำในเรื่องของ การ บริหารจัดการที่ เพื่อที่จะให้ทรัพยากรสัตว์น้ำ ได้มี การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่คณะกรรมการของกลุ่มนะครับแล้วก็โดยการนำของประธานคือลุงเจือนะฮะที่ได้ ดำเนินการมา ในเรื่องของการ ฟื้นฟูและก็อนุรักษ์ และเพื่อที่จะให้พัฒนาอาชีพของคนในชุมชน ได้มีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นพี่เลี้ยงทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนราชการของอำเภอ หรือว่าของสำนักงานประมงอำเภอ สำนักงานเกษตร นะครับแล้วก็เครือข่ายอนุรักษ์รวมทั้งสถาบันการศึกษานะที่ได้มาช่วยกันเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับนอกเหนือหัวใจสำคัญที่สุดก็คือความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับทำให้ ผลงานในเรื่องของการ บริหารจัดการ ทรัพยากรประมงอย่างถูกต้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับจริงๆผมสัมผัสมากับ กลุ่มเกษตรทำการประมงบ้านปากน้ำปราณมานานนะครับค่อนข้างจะเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีนะครับก็ได้เฝ้ามองเฝ้าดูแล้วก็ดูสิ่งต่างๆที่กลุ่มนี้ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำนะครับแล้วก็ได้ให้ความร่วมมือกัน หลายๆงานนะครับก็รู้สึกปลื้มนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้คิดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็สิ่งที่คาดหวังไว้เนี่ย รู้สึกว่าผลที่ออกมาเนี่ยจะสอดคล้องกันก็คือว่าที่ได้ปัญหาต่างๆเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วในเรื่องของแหล่งทรัพยากรประมงที่โดนทำลายจากเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ค่อยจะถูกต้องตามกฎหมายเท่าไหร่ นะครับกับเรื่องของข้อขัดแย้งระหว่างชาวประมงด้วยกันเนี่ย บัดนี้นะครับก็เป็นที่ประจักษ์ว่าสิ่งต่างๆที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำเนี่ย ก็คลี่คลายนะครับแล้วก็ทำให้ ชาวประมงที่ปากน้ำปราณเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ได้ทำมาหากินกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ชุมชนมีความเข้มแข็งนะครับมีรายได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับก็ถือได้ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มองค์กรชุมชนประมงต้นแบบจริงๆนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่มีส่วนช่วยในการบริหารจัดการภาครัฐ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ